We Beauty
สวัสดีค่ะ พบกับแพทนะคะในรายการ We Beauty ค่ะ รายการดีๆที่มาเสิร์ฟเคล็ดลับเกี่ยวกับความสวยความงามพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์โดนใจ ที่คุณสามารถเลือกซื้อได้ทุกวันนะคะ ที่ช็อป 77 Shopping TV ที่เดียวที่คุณวางใจค่ะ และสาวๆ คนไหนที่มีปัญหารอยคล้ำใต้ตายกมือขึ้น วันนี้เนี่ยปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะคะ เพียงแค่ฝรั่ง เชื่อหรือไม่ว่าฝรั่งเนี่ยช่วยทำให้รอยคล้ำที่มันเกิดขึ้นเหมือนหมีแพนด้าเนี่ยหายไปง่ายๆ แค่คุณเนี่ยนะคะ ฝานฝรั่งของคุณให้เป็นแผ่นบางๆ และโปะไว้ที่ตาประมาณ 15-30 นาที หลังจากนั้นคุณจะสังเกตได้เลยว่ารอยคล้ำต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง แต่ถ้าจะให้ขาวแค่รอบดวงตาเนี่ยมันก็กระไรอยู่ ถ้าคุณอยากจะขาวผ่องสว่างทั้งตัวเนี่ยต้องไปถามเธอคนนี้เลยเพราะเธอขาวมากค่ะ อย่างที่บอกไปใครอยากขาวทั้งตัวขาวมาก ต้องถามเขาเลยเพราะเขาขาวจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพ
เจออีกแล้ว
ท
แล้วก็ยังใส่สีเดิมเหมือนเดิมเป็นสีที่แพทไม่เคยคิดจะใส่เลย
ใช่ต้องบอกว่ามันเหมือนเก็บกดคุณแพทคือสมัยก่อนเราดำเนาะพอเราใส่สีแดงเขาก็บอกเราเป็นกาคาบพริกแต่เดี๋ยวนี้พอขาวขึ้นใส่สีแดงได้ใส่ได้ทุกสีเลย
ขอตังหูก่อนเลยได้ไหม
ไม่ได้อันนี้มาแบบว่าเข้าเป็นเซตกันแบบว่าใส่ตามดีไซเนอร์เดี๋ยวนี้ขาวแล้วใส่อะไรก็ได้อ่ะ
โอ๊ย จริงคนขาวนะคะใส่อะไรก็สวยไปหมด
ใช่
ไม่ต้องเลือกแล้วถ้าเป็นคนสีผิวแบบเข้มหรือว่าคล้ำเนี่ยเหมือนที่แต่ก่อนเป็นใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะเลือกว่าพี่คะเขียวเขียวแบบนี้หนูไม่เอาแดงแบบนี้หนูไม่เอาพี่มีเหลืองสว่างหรือว่า
ใส่สีนี้ ใช่คือมันต้องเลือกเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วแล้วก็ใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของใต้ตาที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนเปิดหัว่เลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วo-vite
ใช
เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยแค่ว่าให้ผิวเราขาวขึ้นอย่างเดียวนะจะเป็นส่วนบริเวณใต้ตรงใต้ตาที่เป็นผิวอ่ะมันก็จะปรับให้มันดูไบรท์ดูสว่างขึ้นเพราะมันเป็นการดูแลจากภายในสู่ภายนอกและไม่ใช่ได้แค่รอบดวงตาแต่ว่าได้ไปทั้งร่าง
เลิศ ก็เนี่ยเท่าที่ดูมันก็ขาวทั้งร่างนะก็เลยอยากจะถามว่าo-viteที่บอกเนี่ยรับประทานยังไงแล้วมันมีส่วนผสมอะไรที่ทำให้มันขาวทั้งร่างแบบนี้
โอ้ยมันขาวมากค่ะแพ้ตอนนี้คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเขารู้จักo-viteกันเริ่มดีละแต่ว่าวันนี้เราจะบอกโปรโมชั่นให้ก่อนเลย
ก่อนเลย
เพราะว่าสัญญากันไว้แล้วนะคะว่ามาออกรายการนี้ต้องรีบโทรนะคะเพราะว่าหาซื้อกันไม่ได้จะต้องดูจากรายการอย่างเดียวเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้นะ
ใช่ค่ะโปรโมชั่นนี้พิเศษมากก็คือปกติo-viteค่ะ1กล่องนะคะจะอยู่ที่ 2,500 บาทวันนี้คุณผู้ชมซื้อ1แถมให้อีก1ทันที
ทันที
ให้ทันทีเลยแต่ว่าใครอยากจะได้เป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะสั่งไปเลยค่ะโปร3กล่องจากราคาเต็ม 7,500 บาทจะเหลือแค่ 3,400 บาทเท่านั้น
3กล่องวันนี้โปรสุดคุ้ม
ถูกต้อง
3,400 บาท
3,400 ถ้าเกิดคุณโทรมาทัน30 สายแรกรับเพิ่มอีก1กล่องฟรีทันทีเป็น4กล่องในราคา 3,400
ในราคา พูดง่ายๆว่าโทรกันมาให้ทันโทรเดี๋ยวนี้
โทรให้ทันโทรให้ทันเถอะนะขอร้องเลยคุณผู้ชมเพราะว่าสายเราจะแน่นตลอดเลยนะคะ2หมายเลขค่ะ1577แล้วก็ 02-290-3988 จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
เอาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนะแพทขอโปรสุดคุ้มเลยละกันแพทเชื่อว่าใครๆก็คงอยากจะได้โปรนี้
เอาสุดคุ้ม อยากได้เองใช่ไหม
เท่าไหร่นะ 4กล่องในราคา
เรื่องของเรื่อง
3,400 บาท
ถูกต้องก็คือว่าถ้าเกิดซื้อ 1 แถม 1 ทันทีถ้าคุณซื้อโปรสุดคุ้ม
เออ
3 กล่องนะคะจาก 7,500 เหลือ 3,400 แล้วโทรมาทัน
เออ
30 สายแรกให้เพิ่มอีก 1 กล่องเป็น 4 กล่อง
เออ
3,400 บาท เป็นงาคุ้มิมากคุณผู้ชม
เล ศ แพทเอาอันนี้นะเอา4กล่อง 3,400 เออ
แพทอะตลอดเลยเอาตลอดเลยต้องบอกว่าที่หลายๆคนเขาสนใจโอไวแล้วก็เลือกทานโอไวกันนะคะเพราะว่าสารสกัดของโอไวเนี่ยมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นอย่างสิ้นเชิง
เออ ค่ะ อะไรบ้าง
ต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่า
อันตรายหรือเปล่า
ไม่อันตรายมาจากธรรมชาติล้วนๆแล้วทำให้เราขาวขึ้นได้จริงอย่างตัวแรกเป็นสารสกัดจากเมล็ดทับทิมค่ะ
อ๋อ
ทับทิมพันธุ์นี้ค่ะคุณแพทเป็นสายพันธุ์พิเศษจากแถบเมดิเตอร์เรเนียนคือมันสามารถที่จะยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิวเมลานินในร่างกายของเราให้ทำงานเป็นปกติให้มันแข็งแรงขึ้นเขาเรียกว่ากระชากรากเหง้าผิวที่มันคล้ำๆเนี่ยมันจะปรับให้ขาวขึ้นใสขึ้นเรื่อยๆคือไม่ว่าคุณจะดำกรรมพันธุ์อะไรก็แล้วแต่คุณสามารถขาวขึ้นได้อย่างนี้เด็กเพชรบุรีนะเด็กต่างจังหวัดนะ
ค่ะ อืม อ๋อ เออ เออ
เรายังสามารถขาวขึ้นได้เลยจากสารสกัดตัวนี้อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมแล้วทุกคนที่กินเขาบอกเลยว่าการันตีโอไว้ขาวขึ้นจนคุณรู้สึกได้เขาการันตีเรื่องของความขาวจริงๆนะคะ
ถ้าจะเอาแบบนี้นานแค่ไหนอ่ะ
ของจอยในปัจจุบันนี้กินมา2 ปีกว่าแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้กิน้ต่อเนื่องนะคะแต่ขาวอย่างเดียวไม่พอ
โอ
เราต้องดูเด็กด้วย
เออ
ต้องบอกว่านะคะสำหรับสาวๆที่วัยเลข3 up ขึ้น4 up ขึ้นคุณสามารถลดอายุลงมาได้10 กว่าปีเลยกล้องซูมหน้ามาเลยจ้ะอนุญาตให้ซูมปกติเขาจะไม่ให้ซูมหน้ากันนะ
เออ
อันนี้ซูมได้เลยคุณผู้ชมคะรอยตีนการ่องน้ำหมากเนี่ยนะคะมันยังไม่มาเลยทั้งๆที่ดูใบหน้าอาจจะรู้สึกว่า20 ต้นๆหรือเปล่าจะ35แล้วค่ะ
โบหรือเปล่า
ไม่ต้องมาโบยิ้มได้ไงเนี่ย คุณผู้ชมแล้วคอนะมันก็โบไม่ได้เต่งตึงไปหมดเลยคุณผู้ชมคะผิวนะจับไปนุ่มเหมือนผิวเด็กเลยค่ะเพราะสารสกัดตัวที่2ของ
เออ
o-vite นะคะจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะองุ่นพันธุ์นี้ดีขนาดได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งสายพันธุ์องุ่นโลกคือมันต้านความแก่ต้านอนุมูลอิสระอันนี้ชอบมากทำให้เราดูเด็กลงลดมาเป็น10
อืม
กว่าปีเลยคุณผู้ชมแล้วรูปร่างดีด้วย
เออหลักๆเลยนะ
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้มีสารสกัดจากเมล็ดถั่วขาวค่ะเปลี่ยนการทำงานของแป้งให้เป็นน้ำตาลน้อยลงระบบขับถ่ายดีขึ้นหุ่นเป๊ะเอวมีเอวด้วย
มี เม็ดอ๋อ ก็กลายเป็นว่านอกจากจะขาวแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนด้วย
ค่ะ เรื่องสัดส่วนด้วยเรื่องเชฟด้วยนะคุณผู้ชมพูดไปบางทีคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพยกแลบเลยไหม
เออ อามา
มาเราดูการทดลองกันเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอให้เห็นใกล้ๆนิดนึงเอาละค่ะเริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะตัวแก้วเนี้ยจะเป็นเหมือนร่างกายของคนเราเราเจอพวกแสงแดดมลภาวะอาหารการกินนะคะมันก็ตกค้างในร่างกายของเราแบบนี้คุณผู้ชมดูนะคะว่าโอไวจะไม่มีการทดลองเหมือนยี่ห้ออื่นอย่างเด็ดขาดเพราะเราใช้น้ำอัดลมในการทดลองเป็นยี่ห้อแรกและยี่ห้อเดียวเท่านั้นค่ะกล้าเอาน้ำอัดลมมาทดลองเลยนะคะว่าเราสามารถขาวขึ้นและผอมลงได้จริงเนี่ยใส่ลงไปอันนี้คือจอยในสมัยก่อนอ้วนดำตอนเข้ากรุงเทพใหม่ๆค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนคงมีปัญหานี้เนาะ
เออ
มาจากต่างจังหวัดแล้วตัวดำเลยอ่ะแต่ว่าขอให้ดูกล่องนิดนึงนะ o-vite ของแท้คุณผู้ชมคะต้องเป็นกล่องสีม่วงกล่องสีม่วงแบบนี้แล้วก็เป็นโลโก้นี่นะคะ
เออ
o-vite นะคะ o-vite ไม่ใช่ V ไว้นะสระโอตัว O นะคะคุณผู้ชมกล่องสีม่วง
อ๋อของปลอมของปลอมเขาไม่ได้ดูว่าชื่อว่า o-vite ไงเขาเห็นว่าโอเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่า รูปภาพเขาก็เลยไป่ขายเป็น
ใช
V ไว้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องต้อง o-vite และต้องกล่องสีม่วงเท่านั้น
เออ
สีอื่นไม่ใช่นะคะ
ชมพูอ่อน
เราไม่มีสารเคมีตกค้างไม่ทำลายตับสามารถเช็คเลขที่ได้นะคะมีฮาลาลชาอิสลามสามารถทานได้
อย.มีกี่ตัว
อุ้ยนี่ไง
ไหนขอนับสิ
ลองนับดูซิถูกต้องให้ถูกต้องคุณผู้ชม
ในระหว่างนี้บอกเขาเทสให้เขาดู
เทสดูเลยคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวิธีการกิน o-vite นะคะขอให้ดูด้วยเม็ดเราเป็นสีอมชมพูแบบนี้แล้วก็ด้านหลังจะมีโลโก้ o-vite อย่างนี้นะคะวิธีการกินคือกินก่อนนอน2เม็ดง่ายๆไม่ยุ่งยาก
เออ อ๋อก่อนนอน2 เม็ดจบนะ
ก่อนนอน2 เม็ดจบเลย
ตามคอนเซปต์2 เม็ด7 วันนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมแต่กินจริงๆไม่ต้องแกะไปแบบนี้นะสามารถกินได้ทั้งแคปซูล
เออเทสกันอย่างนี้ตลอดปรากฏว่าพอถึงเวลากินจริงๆโอ้ตายแล้ว
ทำไมกินยากจังไม่ยากไม่ยากกินทางแคปซูล
เออทำไมไม่เอายี่ห้อนี้แล้วกินยากมาก
กินทางแคปซูลคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าขั้นตอนแรกค่ะตัว o-vite เนี่ยเขาจะไปจับตัวนะคะพวกน้ำตาลที่มันอยู่ในน้ำอัดลมที่เห็นเป็นฟองฟู่ๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะมันมีการทำปฏิกิริยากันกับตัวน้ำอัดลมที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมก็คือว่าหลังจากฟองมันหายไปแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเป็นเกล็ดสีใสๆเกาะอยู่ตามขอบแก้ว
หรอ อ๋อ
นั่นคือการดักจับน้ำตาลที่มันอยู่ในน้ำอัดลมทั้งหมดตอนนี้สายแน่นมากนะคะ marketing เช็คสายเลยนะคะคุณผู้ชมโทรให้ทัน
เออ เมื่อกี้ให้ไปกี่สายนะ
ให้30สาย
จะเหลือถึงหรอป่านนี้เหลือกี่สาย
<laughs> จะเหลือหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ o-vite ค่ะเขาจะขาวขึ้นแบบเต็มเป็น step ขั้นบันได
นี่ เมื่อกี้ที่เช็คอย.อ่ะเพราะว่ามีข่าวออกมา
ค่ะว่า
ว่าบางคนน่ะไปซื้อของปลอมไงหรือไม่ก็ชอบพวกที่แบบว่าในเน็ตเนี่ยเอาอย.มาโชว์ปรากฏมี12ตัวจ้า
ค่ะ อ้าว
อย.จริงๆน่ะแพทย์ถึงได้นับว่าอ๋อมันมี13ตัวนะคะคุณ
ใช่คุณผู้ชมอันนี้ความรู้คุณแฟนให้ความรู้มากแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าราคาของบางคนบอกว่าซื้
เออ โอ้ลดแลกแจกแถม
อยี่ห้ออื่นไหมราคาถูกกว่ามีของแถมอะไรด้วยพวกนี้คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าถ้าราคามันถูกคุณภาพมันก็จะด้อยตามราคา
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น o-vite เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่มีคุณภาพเกินราคาเลยแล้วของดีจริงๆคุณผู้ชม
ไหนดูสิ
ดูที่แก้วเรานิดนึง
หายแล้วนี่ฟอง
ตะกี้นี้นะจากที่มันเข้มๆคือมันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่ากินเข้าไปแล้วมันจะขาวทันทีถ้าใส่ปุ๊บแล้วคนปั๊บขาวจั๊วน่ากลัวใส่อะไรหรือเปล่าประหลอดอุ้ยเห็นแล้วไม่กล้ากินแต่ถ้าเป็น
เออ
o-vite ค่ะมันจะมีการปรับค่อยๆขาวแบบเป็นขั้นบันไดแต่ว่าขาวอย่างยั่งยืนแล้วปลอดภัยไม่ทำลายตับด้วย
ดูสิ
จริงๆมันขาวขึ้นแต่ถ้าเกิดเรายังเจอพวกสารพิษสารเคมีมลภาวะใส่ลงไปคุณผู้ชมดูอีกนะคะถามว่าเราจะกลับไปดำเหมือนวันแรกที่เราเคยดำไหมต้องบอกว่าถ้ามี o-vite ในร่างค่ะมันจะค่อยๆปรับให้ผิวเรากลับมาใสมาขาวปิ๊งเหมือนเดิม
ก็คือเป็นไปไม่ได้ที่เราจะกลับไปเป็นน้องดำ .com เหมือนเดิมนะ
ถูกต้องค่ะแล้วต้องการันตีเลยนะคะยอดขาย o-vite จริงๆเลยนะยอดขาย30ล้านต่อเดือนนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ามีการสั่งซื้อซ้ำ 95% สูงที่สุดในบรรดาอาหารเสริมขาวทั้งหมด อันนี้มาจากยอดจริง ๆ ที่เราบอกคุณผู้ชมเลย
ไม่แอปนะ
ไม่มีแอปค่ะคุณผู้ชมดูได้
ไม่แอปแอนะ
ไม่แอปแอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้วันนี้เดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ Marketing บอกสายมาแบบ peak มาก ถ้าโทรไม่ติดขอให้ย้ำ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 เบอร์โทรนะคะ และเดี๋ยวทาง call center เขาจะโทรกลับไปนะคะเอาละค่ะ ปกติo-vite ที่บอกไป 1 กล่อง 2,500 บาท วันนี้คุณผู้ชมสั่งซื้อ 1 แถมให้อีก 1 ฟรีทันทีนะคะ แต่ว่าสำหรับใครอยากได้โปรสุดคุ้ม ก็คือสั่งเป็นเซตนะคะ 3 กล่องจากราคาเต็ม 7,500 บาท จะเหลือนะคะเพียงแค่ 3,400 บาทเท่านั้น และไม่พอสำหรับ 30 สายแรกนะคะ ก็รับไปอีก 1 กล่องฟรีทันทีเป็น 4 กล่องในราคา
อ๋อ
3,400 บาท เหลือกล่องละไม่ถึงพัน
เลิศ
เอาไปขายต่อคุ้มเวอร์จริงๆ
แล้วก็ขาวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ก่อนไปขายต่อทานเองก่อนให้มันขาวก่อนนะขอบคุณพี่จอยมากมาอีกนะวันหลังมาขอแถมเป็น5เป็น6 อะไรเงี้ย
ค่ะ นั่นไงนั่นไงอันนี้แบบคุ้มมากแล้ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะช้อปปิ้งโดยไม่ต้องออกจากบ้านง่ายนิดเดียวแค่คุณเปิดรายการเรานะคะ We Beauty ที่นี่ทางช่อง Shop 77 Shopping TV ที่เดียวที่คุณวางใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
V Beauty.